สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเกมที่ สอง ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ นอริชซิตี้ก็เสมอกับวีแกนไป หนึ่งหนึ่ง บริสตอลแพ้ให้กับซันเดอร์แลนด์ สองสาม เบอร์ลี่เสมอกับลูตันทาวน์ หนึ่งหนึ่ง เปรสตันเสมอกับฮัลซิตี้ไป ศูนย์ศูนย์ ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ก็เฉือนเอาชนะมิดเดิลสเบอร์ไป สามสอง เรดดิ้งเอาชนะคาร์ดิฟซิตี้ สองหนึ่ง เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเอาชนะมิลวอลไป สองศูนย์ สโต๊กซิตี้ก็เอาชนะแบล็กพูลไป สองศูนย์ แล้วก็สวอนซีซิตี้แพ้ให้กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ไป ศูนย์สาม นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยแบล็กเบิร์นขึ้นนำไปจ่าฝูงที่ หก คะแนนเต็ม อันดับ สอง ถึงอันดับ ห้า มีคะแนนเท่ากันที่ สี่ คะแนนฮะ มีซันเดอร์แลนด์ เบอร์ลี่ เบอร์มิงแฮม ฮัลซิตี้นะฮะ ในขณะที่โซนท้ายตาราง สาม ทีมสุดท้ายเนี่ย อันดับ ยี่สิบสอง สวอนซีเก็บไป หนึ่ง แล้วก็ สอง อันดับสุดท้ายครับ บริสตอลกับฮัดเดอร์ฟิลด์ยังศูนย์คะแนนอยู่เลย และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาก็จะมีโคเวนทรีเปิดบ้านเจอลอตเทอร์แฮม ก่อนปิดท้ายด้วยเกมคืนวันจันทร์ระหว่างเวสต์บรอมพบกับวัตฟอร์ด